ไทยนะ แต่ไอ้นี่สงสัยมันไปอยู่ไทยนาน มันก็เลยแบบติดสันดานเนี่ยเป็นคนไทยนะ ไทยจะมาดูถูกลาวยังไงเนี่ย มึงก็น่าจะไปถ่ายที่ประเทศมึงว่าเนี่ย ไอ้ที่ไทยเขาเชื่อๆ กันเนี่ยว่าที่ลาวเนี่ยเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ มึงก็ต้องไปถ่ายให้เขาดูนะ ไอ้ปัญญาอ่อน
แพรวาได้มีดินปลูกสร้าง ได้มีที่ทำมาหากินทุกคนค่ะ ได้มีทิศทางเนาะในการดำเนินชีวิตนะคะ ได้มีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกะย้อนประเทศไทยนะคะ ต่อให้บางคนนะคะ หรือว่าหนุ่มเขมรบางคนจะออกมาอัดคลิปนะคะ ดูถูกแล้วก็มาเว้าให้คนลาวว่า คนลาวนี่เลียแข้งเลียขาประเทศไทยนะคะ เข้าข้างคนไทยนะคะ เกินไปนะ จนบ่สนว่าประเทศตัวเองเป็นแนวใด คนไทยดูถูกกะเฉยเมยนะคะ อันนี้ก็คือฝากไว้ให้คิดค่ะว่า ถ้าบ่แม่นเรื่องจริงนะคะ คนลาวก็จะบ่เว้าถึงคนไทยในแง่ที่ดี เพราะว่าที่เขาเว้าถึงคนไทยในแง่ที่ดีก็คือ เขาได้สิ่งดีๆ จากคนไทยหลายนะทุกคน และกะการที่เฮาได้ความรู้หรือว่าได้มีชีวิตที่ดีขึ้นจากประเทศไทย หรือว่าจากบุคคลใดก็แล้วแต่ โดยที่บ่แม่นคนไทย แต่ว่าเป็นประเทศอื่นนะทุกคน เฮาก็ควรจะชื่นชมและยกย่องหรือว่าบ่ลืมบุญคุณประเทศนั้นๆ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ชีวิตการเป็นอยู่ของเฮาเนี่ย เจริญก้าวหน้า การที่เฮาบ่ลืมบุญคุณคนนะคะ หรือว่าบ่ไปทำลายหรือหักหลังเพื่อนลับหลังเหมือนที่คนเขมรเฮ็ดกับประเทศไทยนั่นเองเนาะทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้อง Praewa เช่นเก่าเช่นเคยจ้า ทุกท่านค่ะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าจ้า ออกมาไฮ่มานาแล้วเนาะจ้าเนาะ หลังจากที่อาการไข้นะคะ บ่สบายเนาะ กะดีขึ้นแล้วนะคะ กะออกมาไฮ่มานาจ้ะทุกคนเนาะ วิถีชีวิตอยู่ทางฝั่งลาวเนาะ บ้าน Praewa นะคะ ตามที่สิมารีวิวให้คนที่มาคอมเมนต์เนาะว่าทางลาวนี่ ถ้าถ่ายรีวิวให้ทางฝั่งไทยเบิ่งเนี่ย ทางฝั่งไทยต้องดูถูกเนาะ ดูถูกคนลาวนะคะ จริงๆ ทุกคน เพิ่นแฮ่งมักธรรมชาติเนาะ ว่าไปความอุดมสมบูรณ์ บ่ได้ดูถูกดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นกะชื่นชมเนาะ ในอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่มีคนเขมรมาคอมเมนต์ว่าทางฝั่งไทยเนี่ยจะดูถูกนะคะ ทางคนลาว กะบ่เสมอไปทุกคนค่ะเนาะ แต่มื้อนี้นะคะ แพรวาสิมารีวิวให้เบิ่ง พอดีว่าบ่อนเลี้ยงงัวเนาะ บ่อนเลี้ยงงัว บ่อนเลี้ยงงัวของ Praewa แต่บังเอิญเพิ่นสิมีกกติ้วเนาะ กกติ้วใหญ่และล้มทับ ล้มทับดีแต่ว่าบ่ล้มทับงัวเนาะ พอดีล้มซื่อๆ เนื่องจากว่าเมื่อคืนก่อนน่ะ เกิดฝนและกะลมแฮงเนาะ ลมแฮง ແບບ ໂອ້ໂຫ ແຮງຄັກເລີຍ ພາຍຸເຂົ້າ ເຮັດໃຫ້ກົກໄມ້ລົ້ມເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນຈ້າ. ເພິ່ນກໍທຳການຕັດໄວ້ເນາະ ຕັດໄວ້ເຮັດຟືນ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນກົກຕິ້ວ ກົກຕິ້ວເນາະ. ນີ້ ກົກຕິ້ວເພິ່ນກໍຈະໃຫຍ່ໄວຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຈະບໍ່ມີຮາກທີ່ແຂງແຮງເນາະ. ນີ້ ສ່ວນຫຼາຍກົກຕິ້ວຊິກົກໃຫຍ່ຫຼາຍຢູ່ ມີແຕ່ກົກຕິ້ວ ກົກຈິກກໍສ່ວນໜ້ອຍ. ອັນນີ້ຄືເປັນກົກຈິກ ນີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນກົກຈິກ ກົກຈິກ ແຕ່ວ່າເປັນກົກໜ້ອຍ ບ່ອນລ້ຽງງົວ. ເຮັດຝຸ່ນຜັກໄດ້ເລີຍນີ້. ດຽວເຮົາຊິໄປເບິ່ງເພິ່ນ. ມີພີ່ໆ FC ຖາມວ່າໃຜເນາະ ກໍຄືນີ້ລະ ຊິໃຫ້ເບິ່ງ. ສະບາຍດີອ້າຍ ເຮັດພີເຊີພຸ້ນເນາະ. ເດ້ ລາວກໍພັນໄມ້ໂຕທີ່ມັນລົ້ມ ມັນຈະກົກໃຫຍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຮາກມັນຊິບໍ່ຄ່ອຍແຂງແຮງເນາະ ມັນບໍ່ມີຮາກແກ້ວ ເພາະວ່າມັນຊິມີແຕ່ຮາກທາງຂ້າງນີ້. ແປກແໝພີ່ນ້ອງເອີຍ ກົກຕິ້ວບໍ່ມີຮາກແກ້ວ ແຕ່ວ່າຊິມີຮາກແບບຂ້າງໆນີ້. ເວລາທີ່ລົມຝົນມາແຮງ ມັນກໍຊິລົ້ມ ມັນກໍຊິໂຫງຍ ແຕ່ວ່າມັກຢູ່ຢ່າງດຽວ ກົກຕິ້ວນີ້ຄືມັນໃຫຍ່ໄວ ມັນໃຫຍ່ໄວແຫຼະ ເວລາທີ່ເຮົາເຮັດ ເອົາໄວ້ເຮັດຟືນດັງໄຟກະຈະລຸກດີ. ແຕ່ວ່າຂໍ້ເສຍຂອງມັນກໍຄືມັນບໍ່ມີຮາກແກ້ວເນາະ ມັນເຮັດໃຫ້ມັນລົ້ມງ່າຍ. ນີ້ ແມ່ນລົ້ມລະ ນີ້ທຸກຄົນ ລົ້ມເນາະ. ເຮົາກໍຈະທຳການສີນ ຫຼືວ່າລິແໜງມັນ ແລ້ວກະພັນໄວ້ ຕັດໄວ້ເປັນທ່ອນໆ ເອົາໄວ້ເຮັດຟືນດັງໄຟ. ລົ້ມ ແມ່ບອກວ່າດີແຕ່ວ່າບໍ່ລົ້ມທັບງົວເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າຜູກງົວໄວ້ຢູ່ນີ້ <laughs> ຜູກໄວ້ໂຕກົກຕິ້ວເລີຍ ແຕ່ດີແຕ່ວ່າບໍ່ລົ້ມທັບມັນ ມັນກໍຫຼີກຈົບເຈືອແລ້ວວະ ຂາດມັນຊິບໍ່ຕຸຍເນາະ. ເກືອບໄດ້ປາດຊີ້ນງົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງຍາມຝົນເນາະ ງົວພັດງົວແມ່ມານຊ້ຳ ລູກບໍ່ທັນໄດ້ອອກຈາກໃນທ້ອງຊ້ຳ ໂຊກດີຫຍັງວະ. ມື້ນັ້ນແພວາກໍເຂົ້າໄປນອນບ້ານເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າບໍ່ສຳບາຍ ເຂົ້າໄປນອນຢູ່ເຮືອນ ບໍ່ໄດ້ນອນເຝົ້າຖຽງຢູ່ນາ ມີແຕ່ພໍ່ກັບແມ່ແລ້ວກໍຫຼານ ພາກັນນອນນີ້ຖຽງນາເນາະ. ນີ້ເລີຍ ຄວາມດຸຄວາມຂະຫຍັນຂອງເພິ່ນເນາະ ເອົາຢູ່ວ່າຊັ້ນ ຂະໝຸກຂະໝ່ຳ ຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ.
ພາບບັນຍາກາດເນາະ. ອັນນີ້ຄືຢາກເກັບໄວ້ທຸກຄົນ ຢາກເກັບໄວ້ເຮັດຝຸ່ນຜັກເນາະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍງົວກໍອອກຈາກຄອກຈາກແຫຼ່ງເບິດແລ້ວລະ ເອົາອອກຈາກຄອກຈາກແຫຼ່ງເບິດລະ. ອັນນີ້ເປັນແຫຼ່ງງົວເນາະ ຄອກງົວ ແຕ່ວ່າພໍ່ເພິ່ນເອົາເຟືອງມາວາງໄວ້ ເພື່ອໃຫ້ງົວກິນ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຮົ້ວອ້ອມພີ່ນ້ອງ ມັນກະຊິເປື່ອຍເລະແດ່. ເຫັດເຟືອງກະຊິພໍໄດ້ກິນຢູ່ເນາະ ເວລາມັນອອກກະເກັບໄດ້ ພໍໄດ້ເອາະ ພໍໄດ້ແກງຢູ່. ອັນນີ້ຄືບໍ່ຈັກ ມັນເຫັດເຟືອງແບບທຳມະຊາດເນາະ. ແນວແພວາຢາກໄດ້ດິນແບບນີ້ຫັ້ນໄປໄວ້ປູກຜັກເນາະ ຄືຊິງາມຄັກ. ດິນດຳນ້ຳຊຸ່ມ ດິນດຳດີຄັກພຸ້ນ ງາມຄັກ ໄວ້ປູກຜັກ. ສ່ວນຫຼາຍຊິມີແຕ່ກົກຕິ້ວ ກົກອັນນັ້ນກໍມີຢູ່ ຄືທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນຊິມັກປູກນະ ພີ່ໆ FC ຄ່ະ. ກົກຄ້າຍໆກົກຫຍັງເກາະ ກົກດູ່ເນາະ ກົກດູ່ຫັ້ນ ທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນເອີ້ນກົກປະດູ່ເນາະ ແຕ່ບ້ານນ້ອງແພວາເອີ້ນກົກດູ່ ກໍຈະເປັນອັນນີ້. ແລ້ວກໍກົກຕະແບງ ກົກຕະແບງນີ້ກໍຊິບໍ່ລົ້ມງ່າຍ ເນື່ອງຈາກວ່າມັນຈະມີຮາກແກ້ວ. ແຕ່ວ່າແປກ ກົກຕິ້ວນີ້ເປັນກົກທີ່ໃຫຍ່ໄວອີ່ຫຼີ ແຕ່ວ່າເສຍຢ່າງດຽວບໍ່ມີຮາກແກ້ວເນາະ ນະ ມັນກໍເລີຍແບບລົ້ມງ່າຍ ເໝືອນທີ່ແພວາເຫັນຢູ່ເທິງໂຄກເລີຍຄ່ະ ພີ່ໆ FC ກົກ ໂອ້ໂຫ ໃຫຍ່ມາກໆເລີຍ ໃຫຍ່ແບບກອດບໍ່ຫຸ້ມເລີຍນະ ຄວາມກົກໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າລົ້ມ ພໍລົ້ມແລ້ວແນມເບິ່ງ ເອ ບໍ່ມີຮາກແກ້ວນະ ມັນລົ້ມໄວເນາະ. ແຕ່ວ່າມັນກໍເກີດຫຼາຍ ອັນນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ປູກເດ້ນີ້ ເກີດທຳມະຊາດເລີຍເນາະ. ຊິເກີດຫຼາຍ ກົກຕິ້ວນີ້ເກີດຫຼາຍເກີດງ່າຍ ເພາະວ່າເວລາທີ່ມັນດອກ ເວລາທີ່ມັນອັນນີ້ແຫຼະ ມັນຊິໃຫຍ່ໄວເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືກົກຈິກ ປະໄວ້ມັນໃຫຍ່ ເຮັດຟືນ ເຮັດເສົາ ເຮັດຮົ້ວ. ອັນນັ້ນກໍຄືເປັນກົກອັນນັ້ນ ກົກດູ່. ອັນນີ້ຄືດິນພື້ນນີ້ນີ້ ນ້ອງແພວາຝາກເງິນມາແຕ່ທາງຝັ່ງໄທເນາະ ຊື້ໃນລາຄາ 10,000 ກວ້າງສຸດພຸ້ນເລີຍເດ້ ພີ່ໆ FC ເນາະ ຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນ ສຸດພຸ້ນເລີຍ ສຸດຮົ້ວເບື້ອງນັ້ນເນາະ ສຸດຮົ້ວຝັ່ງນັ້ນ ແລ້ວກະຕິດກັບຮົ້ວຝັ່ງນັ້ນ ກະຮົ້ວຝັ່ງນີ້ເນາະ ແລ້ວກະສຸດລຸ່ມຖຽງລົງໄປ ຊື້ໃນລາຄາ 10,000 ແຕ່ວ່າຊື້ຫຼາຍປີແລ້ວແຫຼະ ປັດຈຸບັນນີ້ກໍຄືຂາຍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ລາຄາ 10,000 ເນາະ. ນັ້ນ ຕອນນັ້ນຄືຢູ່ໄທລະ ພໍ່ເພິ່ນ ແມ່ເພິ່ນຊື້ໄວ້ໃຫ້ ເພິ່ນວ່າ ລູກເອີຍ ແມ່ຊື້ດິນໄວ້ໃຫ້ ເພິ່ນວ່າ ຝາກເງິນມາແດ່ເດີ ເພິ່ນວ່າເນາະ ແພວາກໍເລີຍຊື້.
ก็เลยเอามาไว้พอได้เลี้ยงงัวพี่น้องค่ะ และก็พ่อเพิ่นก็จกหนองสาไว้หนองหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะ เพิ่นปล่อยปลาอยู่ดอก กะบ่ค่อยมีหลายเนาะ เนื่องจากว่าตอนที่น้องแพรวาพาพ่อกับแม่เพิ่นไปเที่ยวเมืองไทยเนาะ และที่นี่หั้นเขาเจ้ามาลักเอาปลาเนาะ เพิ่นเอาไฟฟ้านะมาช็อตเอาเลยนะทุกคน ก็เลยบ่ค่อยมีปลาหลาย แต่กะช่วงนี้ก็ปล่อยอยู่เนาะ คือจะอยู่ในนานี่จะมีหนองปลาอยู่สองหนอง คือหนึ่งก็คือหนองอยู่บ่อนที่ดินน้องแพรวาซื้อไว้เนาะ ที่ไปทำงานอยู่ทางฝั่งไทยแล้วฝากเงินมาให้แม่ซื้อไว้ตอนแต่กี้หลายปี 7-8 ปีที่แล้วเนาะ อยู่ในราคา 10,000 เนาะ 10,000 บาท ปัจจุบันนี้ซื้อบ่ได้แล้วเนาะ 10,000 บาท เพราะว่ามันก็กว้างอยู่พอสมควรนะทุกคนเนาะ เพราะว่าตั้งแต่สุดพู้น สุดลงพู้นเลย ลงเถียงขึ้นมา จนมาฮอดฝั่งพู้นเนาะ ฝั่งที่หนองสา เดี๋ยวแพรวาจะพาไปเบิ่งเนาะ หนองสา นั่นล่ะก็คืออันนี้ไว้ จนกระทั่งตั้งแต่ซื้อตอนที่ว่ากกไม้มันยังน้อยๆ เนาะ ตอนนี้มันก็เริ่มใหญ่ละ แต่ก่อนมันก็จะเป็นป่ารกๆ แหน่จักหน่อย กะตอนนี้ก็เริ่มแปนเนาะ เรื่องเลี้ยงงัว นี่คือเพิ่นกะดุดไว้เนาะ ตอนนั้นหั้นพ่อเพิ่นกะปล่อยปลาไว้หลายอยู่ แต่ตอนแล้งเนาะ น้องแพรวานั่นพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวไทย พอไปเที่ยวไทยแล้วเพิ่นไปเป็นอาทิตย์พู้น ทีนี้ก็พอดีได้โอกาสเนาะ คนขี้ลัก <laughs> มาลักเอาปลาทุกคนจ๋า เอาไฟฟ้าเนาะ มาช็อตเอาเลยเนาะ คักขนาดยังวะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ หนองปลาทุกคนจ๋า น้องหมา น้องหมาก็มานอนถ่าเนาะ หมาน้อยก็ออกลูกหลายโตขนาด พี่ๆ FC สนใจอยากได้น้องหมาบ่ ไปเลี้ยงจักโตบ่ค่ะ โอ้โห นกกดแหม พุ้นบินออกไป นี่แหละเนาะ อันนี้คือหนองปลา เพิ่นดุดหนองไว้ น้ำนี่ก็จะมีขวบแล้งเลยได้นี่ ขวบแล้งเลยจ้ะน้ำนี่ อาศัยไว้ให้งัวกินเนาะ เวลานั้นเลี้ยงงัวตั้งแต่ตอนที่หัวปีเฮาก็ปล่อยเพิ่นปะไว้ ก็เอาให้งัวกินเนาะ แล้วก็ปล่อยปลา ก็พอมีปลาอยู่ ส่วนหลายพ่อเพิ่นสิปล่อยปลาปากเนาะ ปลาปากหรือปลาในคำ แล้วก็ปลานิลเนาะ ปลานิลก็จะเป็นปลานิลแนวน้อย แนวใหญ่ คือทางฝั่งไทยที่ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นได้แนวพันธุ์มาจากทางญี่ปุ่นน่ะ บ้านน้องแพรวาบ่ทันได้มีขายเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามีขายก็แพงแฮงคัก ก็เลยบ่ได้ซื้อมาปล่อย อันนี้ก็ส่วนหลายก็มีจะเป็นปลานิลแบบปลานิลแบบตัวน้อยที่ว่าออกไข่นะจ๊ะ โตประมาณส่ำนี้เนาะ แต่ว่าหลักๆ ก็คือพ่อเพิ่นจะปล่อยปลาปาก แต่ว่าบ่ค่อยหลาย เนื่องจากว่าเขาเจ้ามาลักเอาแน่เนาะ เบิดได้แหละ ตอนนี้ก็ได้บ่มี ก็เลยจำเป็นต้องนอนเฝ้าเถียงเนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะ อยู่ถຽງໄຮ່ຖຽງນາก็ได้ นี่ล่ะ เดี๋ยวก็จะเบิ่ง ถ้าว่าสุขภาพร่างกายแข็งแฮงกะพออยู่อยู่จ้ะเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นากะม่วนไปอีกคนละแบบ อยู่กับธรรมชาตินะคะ แต่ว่าพี่ๆ FC คอมเมนต์ถามน้องแพรวาหลายอยู่ คิดฮอดฝั่งไทยบ่ การว่าคิดฮอดฝั่งไทยบ่คะ เว้าเรื่องถึงประเทศไทยนะคะ บ่มีวันลืมค่ะพี่น้องค่ะ ยังระลึกอยู่ในใจเสมอนะคะ แล้วก็ยังมองประเทศไทยในมุมมองที่แง่ดีเสมอมานะคะ แล้วก็บ่เคยคิดลืมบุญคุณเนาะ ที่เฮ็ดให้แพรวาได้มีดินปลูกสร้าง แล้วก็มี ค่ะทุกคนเนาะ แพรวากะคือได้เว้าไปเนาะค่ะ ว่าบ่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะ ว่าการเป็นอยู่จะเป็นแนวใดนะคะ ทุกคน เอาเป็นว่าความเฮาชื่นชมนะคะ และกะยกย่องเพิ่นด้วยคุณงามความดีเนาะ ระลึกไว้นะคะ การที่เฮาบ่ลืมบุญคุณคน และกะบ่แทงข้างหลังบุคคลที่ให้การซ่อยเหลือของเฮา มันเป็นสิ่งที่ดี และมันเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง และก็เอาเป็นแบบอย่างนะคะท่านผู้ชมเนาะ โอเคเด้อจ้า คลิปนี้ EP นี้นะคะ แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้จ้า เดี๋ยวไปซอยอ้ายเพิ่นสีนฟืนก่อนทุกคนค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ